สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูกวางจะมาสอนคณิตศาสตร์นะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนเนื้อหาที่นักเรียนเคยเรียนก่อนหน้านี้นะคะ เรามาทบทวนกันเลย
วันนี้เราจะมาทบทวนการอ่านการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยตัวหนังสือกันก่อนนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ากรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆทางซ้ายมือของคุณครูนะคะ ที่เป็นสีเหลืองๆนะคะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าตารางหน่วยนะคะ ตารางหน่วย มีหนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วย สี่หน่วย ห้าหน่วย หกหน่วย เจ็ดหน่วย แปดหน่วย เก้าหน่วย สิบหน่วยนะคะ เมื่อครบสิบหน่วยเมื่อไหร่ตรงนี้นะคะ เรามาดูตามลูกศรสีฟ้ามาเลยนะคะ ทางฝั่งขวามือของนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งสิบนะคะ เมื่อครบสิบหน่วยตารางหน่วยของเราครบสิบเมื่อไหร่ ก็จะแปลงร่างเป็นตารางสิบมีค่าเท่ากับหนึ่งสิบนะคะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับสิบหน่วยเท่ากับ หนึ่งสิบนั่นเองนะคะ ฝั่งซ้ายมือของคุณครูนะคะ ก็จะมีตารางสิบนะคะ ตารางสิบ ตรงนี้มีทั้งหมดกี่ตารางสิบมานับกันเลยนะคะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ สิบ สิบนะคะ ตรงนี้ตารางที่เป็นตารางสิบของคุณครูนะคะ ที่เป็นแท่งๆตรงนี้มีทั้งหมด สิบ สิบนะคะก็ตามลูกศรสีฟ้ามาเลย มันจะกลายเป็น สิบ สิบ ก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งร้อย ตรงนี้เขาจะเรียกว่าตารางร้อยนะคะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้คุณครูมีตารางร้อยให้ เท่าไหร่คะ หนึ่ง ใช่ไหมคะ ตารางร้อยมีหนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยนะคะ ตารางสิบของครูมีเท่าไหร่คะ ก็มีหนึ่งใช่ไหมคะ ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งสิบนะคะ เอามาดูตารางหน่วยลองนับดูซิว่ามีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ ตารางหน่วยของคุณครูมีทั้งหมดเจ็ดหน่วยนะคะ มันก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยกับหนึ่งสิบกับเจ็ดหน่วย หรือสามารถเขียนได้เป็นตรงนี้ก็คือหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเท่ากับหนึ่งร้อยบวกสิบบวกเจ็ด ซึ่งตรงนี้เขาจะเรียกว่าการเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายนะคะ จะเขียนได้เป็นหนึ่งร้อยบวกสิบบวกเจ็ดนะคะ ดูดีๆ เดี๋ยวจะมีให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนสังเกตตรงนี้ดีๆ แล้วทีนี้เราก็สามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไรอ่าตัวอักษรสีแดงนะคะ นี่ก็คือตัวเลขฮินดูอาราบิกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะคะ ตัวเลขไทยให้นักเรียนดูที่เป็นตัวเลขสีเขียวๆนะคะหนึ่งร้อยสิบเจ็ดไทย และตัวหนังสือเขียนเป็นไหมเอ่ย สะกดหอนออึหนึ่หนึ่งอหนึ่งหนึ่งไม่เอกหนึ่งรออยรอยรอยไม่โท ร้อยสออิสิสิบอสิบจอเอเจเจดอเจ็ดอ่านว่าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแค่นี้เองยากไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างต่อไปกันเลย มาดูตัวอย่างที่สองกันต่อนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ตรงนี้มีตารางร้อยไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ ไม่มี มีแค่ตารางสิบกับตารางหน่วยนะคะ ตารางสิบมีเท่าไหร่เอ่ย ตารางสิบมีหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบนะคะ ตรงนี้ตารางสิบมีหกสิบ ตารางหน่วยมีเท่าไหร่คะหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วยนะคะ ตรงนี้มี ตารางสิบหกสิบกับอีกห้าหน่วย หรือนักเรียนสามารถเขียนได้เป็นหกสิบห้าก็จะเท่ากับหกสิบบวกห้าตรงนี้ก็คือการเขียนในรูปการกระจายนะคะทีนี้มาดูการเขียนให้อยู่ในตัวรูปตัวเลขฮินดูอาราบิกตรงนี้นะคะ ตัวอักษรสีแดงหกสิบห้าเขียนแบบนี้นะคะ ตัวเลขไทย ตัวตัวเลขที่เป็น สีเขียวๆนะคะ สีเขียวๆตัวนี้ก็หกสิบห้าเขียนแบบนี้นะคะ ตัวหนังสือที่เป็นสีม่วงๆนักเรียนลองสะกดสิคะหอโอโหโหก หกสออิสิสิบอสิบหออาหาหาไม่โท ห้าหกสิบห้านะคะ อ่ะต่อไปมาดูตัวอย่างที่สามนะคะ มีตารางร้อยไหมเอ่ยอ่ามีใช่ไหมคะ มีต้องมีตารางร้อย ตารางสิบก็มี ตารางหน่วยก็มี เรามาดูนะคะ ตารางร้อยของเรามีเท่าไหร่คะ มีนับดูหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยนะคะ สี่ร้อย ตารางสิบมีหนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบนะคะ ตารางหน่วยมีหนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วย ก็จะสามารถเขียนได้เป็นสี่ร้อยกับอีกห้าสิบกับอีกสามหน่วย หรือ สี่ร้อยห้าสิบสาม เท่ากับ สี่ร้อย บวก ห้าสิบ บวก สาม นะคะ นี่ก็คือการเขียนในรูปกระจาย ซึ่งสามารถเขียนให้อยู่ในตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เป็น สี่ร้อยห้าสิบสาม ที่สีแดงๆนะคะ ตัวเลขไทย สี่ร้อยห้าสิบสาม สีเขียว ตัวหนังสือ สี่ร้อยห้าสิบสาม สีม่วงนะคะ วันนี้เราก็เรียนแค่นี้ก่อนนะคะ วันที่ สิบห้า มิถุนายน นะคะ สิบห้า มิถุนายน แล้วก็เดี๋ยวจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ทำแบบฝึกหัด